สวัสดีครับ อยู่กับผม INfinaTi Boss ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมอยู่ในเกม Dragon Raja นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงนะครับเมื่อเราขึ้นเลเวลนะครับ75 ปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นฟังก์ชันใหม่ให้เราขึ้นมานะครับก็สำหรับใครที่เลเวล715 แล้วนะครับมันจะมี ฟังก์ชันใหม่ขึ้นมานะครับฟังก์ชันหนึ่งก็คือจะเป็นตัวของฟังก์ชันนะครับที่เป็นฟังก์ชันตรานะครับหรือเขาเรียกว่าตราอุปกรณ์นั่นเองนะครับซึ่งไอตราอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัว เพิ่มนะครับตัวของพลังนะครับหรือว่าเพิ่มความสามารถให้กับ เขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มความสามารถให้กับตัวของอุปกรณ์นั้นๆนะครับนะถ้าจะดูให้ถูกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะมีค่าบวก stack ขึ้นมาอีกค่าหนึ่งนะครับปกติแล้วเนี่ย กายของผมเนี่ยนะครับผมได้ stack มาอยู่ที่ 23 ใช่ไหมครับมันก็จะมีวงเล็บใช่ไหมเห็นไหมมันก็จะมีวงเล็บอีกอยู่นะครับบวกขึ้นอีก 43 นั่นแหละนั่นก็หมายความว่านะครับมันบวกความสามารถของไอเทมที่เป็น คุณสมบัตินะครับคุณสมบัติสุ่มนะครับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะซึ่งไอตาตัวนี้เนี่ยนะครับไอตาตัวนี้เนี่ยมันจะมีระดับประมาณ3เลเวลนะครับมันก็จะมีสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีที่เป็นของ rare นะครับก็คือสีส้มนะครับซึ่งมันจะมีเลเวล1ถึงเลเวล3นะครับประมาณนั้น แล้วก็วิธีหานะครับนะผมจะมาบอกในคลิปนี้เลยนะครับว่าวิธีหาตาอาวุธหรือว่าตาอุปกรณ์สวมใส่ของเราเนี่ยหาได้จากไหนนะครับนะอันดับแรกเลยก็คือหาได้จากตัวของกิจกรรมนะครับกิจกรรมค่า Active ทั้งหลายนะครับนั่นก็คือไอ้พวกกล่องเนี่ยนะครับนี่มันก็จะมีนี่เห็นไหมมันก็จะมีไอ้ตัวนี้นะครับไอ้กล่องตัวนี้นี่กล่องตัวนี้นะครับมันจะสุ่ม drop นะครับผมตัวของตราอุปกรณ์สีม่วงนะครับขึ้นมา1อันถ้าโชคดีหน่อยก็ได้สีส้มนะครับนะแล้วก็กล่องนี้ครับเนี่ยมันจะไอ้ข้างล่างตัวนี้มันจะแจกประมาณ2กล่องนะครับ ประมาณ2กล่องนะครับนี่กล่องนี้นะครับกล่อง1หรือกล่อง3นะครับมันแจกประมาณ2กล่องหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ประมาณ2กล่องนะครับ นี่แหละนะครับไอ้ค่าคุณสมบัติ Active นะครับผมมันแจกประมาณ2กล่องอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าจะสุ่มได้หรือ ไม่ได้นะครับต่อมาก็คือจะเป็นลงดันนะครับซึ่งลงดันเนี่ยมันจะมีอยู่2ดันนะครับที่สามารถ drop ได้นั่นเองก็คือฝันร้ายคืนชีพนะครับผีไม่ใช่ฝันร้ายครับผีร้ายคืนชีพนะครับก็คือเนี่ยเห็นไหมมันก็จะ drop ได้จากด่านนี้นะครับซึ่งพอเราตีบอสตัวนี้เสร็จใช่ไหมครับมันก็จะมีตัวของเป็ดใช่ไหมที่ว่ามันจะให้เราเนี่ยไปเปิดนะครับแล้วคราวนี้มันก็จะขึ้นสุ่มนะครับให้เรากดสุ่มอันใดหนึ่งนะครับมาถ้าเกิดโชคดีหน่อยเราก็ได้อันนี้ไปนะครับแต่ผมดวงค่อนข้างซวยนะครับได้แบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะไอ้ตาสีม่วงเนี่ยนะครับไปได้ของเกลือแทนนะครับนะประมาณนั้นก็คือมัน drop ได้จากดันนี้นะครับต่อมาอีก1ดันนะครับผมต่อมาอีก1ดันก็คือจะเป็นดันตัวนี้นะครับนี่คำสั่งนะครับไอ้ด่านคำสั่งเนี่ยคำสั่งจังหวะสังหารนะครับผมครับไอ้ด่านตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่ทำนะครับมันจะมาประมาณ2ทุ่มหรือเปล่าหรือประมาณตอนคืนประมาณนั้นผมลืมเวลานะครับนะเดี๋ยวมันก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับนะมันจะ drop ได้จากดันนี้ด้วยนะครับไอ้ดันนี้เนี่ยลงได้ตั้ง5ประมาณ5บอสนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วแต่มันจะสุ่ม drop เอานะครับผมอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงเลยว่าเราจะสุ่มได้หรือไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับมันมีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถได้ของสีส้มนะครับผมซึ่งสีม่วงเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราได้จากไหนใช่ไหมนะครับ ซึ่งของสีส้มเนี่ยมันก็จะได้จากก็คือมันจะได้จากตรงนี้นะครับ ตรงไหนวะนี่นี่นี่ NPC ตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้นะให้เรากดเข้าไปครับนะแล้วก็มาที่ตราอาวุธนี่ตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะมีเลเวล1ถึงเลเวล3ใช่ไหมนะครับ แต่ละอันเนี่ยสีส้มมันต้องใช้ตัวของสีม่วงนะครับ ตาสีม่วงแลกนะครับผม ส่วนสีม่วงก็ต้องใช้สีฟ้าแลกเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณ10นะครับผมสีม่วงส่วน สีส้มนี่ใช้ประมาณ8นะครับ แน่นอนแหละว่ามันเก็บยากนะครับ แต่ผมแนะนำนะ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้เราเนี่ยสะสมนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวของสีส้มจะดีที่สุดเพราะว่าสีส้มเนี่ยนะครับ มัน เพิ่มค่า stack ค่อนข้างเยอะนะครับ คือแบบเยอะคือเยอะมากผมกดอันนี้ใส่ไปครั้งหนึ่งปุ๊บ ไอ้นี่เลยนะ คะแนนค่าพลังรบของผมอะหรือว่าคะแนนเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมา 1,200 เลยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ประมาณนั้นนะวิธี หานะครับตัวของตราอาวุธนะครับ หาได้ประมาณนี้แหละนะครับนะประมาณนี้มันหาได้ประมาณนี้ในเกมจริง ๆ หรือว่าใครแบบรีบนะผมไม่อยากหาขี้เกียจหานะครับ นี่มาร้านค้าเลยครับนะร้านค้ามีนะร้านค้าเนี่ยตาอุปกรณ์เนี่ยนะครับนี่มีนะครับผมเนี่ยเขาจะขายกันอยู่ที่ 400 นะครับ 498 เพชรนะครับผมถึง 700 900 เลยว่ากันไปนะครับนะอันนี้คือ 400 นี่ถือว่าถูกมากนะครับผมถ้าเกิดแพงขึ้นมาหน่อยนึงก็ 500 นี่คือแพงแล้วนะครับนะถ้าเกิดเจอ 400 งี้รีบซื้อเลยนะครับ รีบซื้อใส่เลยนะครับ ถ้าเกิดเพชรเยอะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้สีส้ม อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เก็บเพชรนะครับผมเก็บเพชรซื้อเลยนะครับ ง่ายดีเพชรประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ ก็สำหรับการแนะนำการหาตราสวมใส่กันนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับใครขึ้น 75 แล้วก็สามารถหาได้นะครับ วันละ 2 กล่องนะครับ หรือว่าใครดวงดีหน่อยก็ได้ไปนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมไว้ผมนะครับเจออะไรดีๆมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกต่อแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ